จะทำการรีวิวลูกบิด <coughs> ยี่ห้อนี้ เราจะทำการเปลี่ยนลูกบิดนะครับ ซึ่งลูกบิดประตู ก็มีกุญแจอยู่ นี่นะครับ เพราะว่าของเดิมนี่มันเสีย มันไม่สามารถล็อกได้ แล้วบางทีก็ เออมันล็อกโดยที่ว่าคนข้างในไม่สามารถเปิดได้ นะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนซะ เดี๋ยวจะทำการรีวิวคือกรณีที่ว่า <coughs> คนอยู่ภายในไม่สามารถเปิดกุญแจออกมาได้ หรือบิดกุญแจออกจากห้องได้ จะมีวิธีการนะครับ ที่จะช่วยให้คนภายในไม่ติดอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยครับ อันนี้ก็จะขอรีวิวเปิด ลูกบิดตัวนี้ก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็จะมี ตัวล็อก อย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีกุญแจ โอเคครับไอ้ตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าของเดิมมันมีอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยน เพราะมันอาจจะต้องอยู่ใน ลูกบิดของมันนะครับโอเค นี่ก็ ตัวลูกบิดก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ นี่คือล็อกจากข้างใน นะ ล็อกจากข้างใน อันนี้ นี่ก็เป็นคู่มือง่ายๆครับ วิธีถอดลูกบิด วิธีถอดลูกบิด จากตัวนี้ เราจะถอดจากด้านในนะครับ ด้านในภายใน ซึ่ง ในการซื้อ กุญแจในกล่องนี้นะครับ เขาจะมี ตัวนี้มาให้ ใช่ไหม ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะมีตัว ตัวนี้อยู่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ ถอดลูกบิดตัวนี้ นะครับ เราจะแกะตัวนี้ออกมา นะครับ เราจะแกะตัวนี้ออกมา ถอดตัวนี้ออกมาเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้มีไว้ใช้ทำอะไร ใช้เพื่อสำหรับดึงตัวนี้ออกนะครับ การดึงเนี่ย เราจะดึงยังไงนะครับ ตัวนี้ ถ้าเรามองให้ลึกให้ละเอียด ตรงนี้มันจะมีช่องอยู่นะครับ ช่อง นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีช่องอยู่ เราก็ใช้ตัวนี้แหละ สอดเข้าไปในช่องนะครับ วิธีสอดก็คือในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปเลย แล้วเราก็จะดึงลูกบิดออกมาเสร็จแล้วครับ เนี่ยลูกบิดก็จะออกมาแล้ว ใช่ไหมครับ ตัวนี้แหละยังเป็นตัวดันอยู่ในช่องเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะนี่ครับ ตัวนี้ เมื่อเราถอดตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับใช้ไขควงปากแบน ดันตัวนี้ออกมาครับ โอเค ถอดออกแล้วนะครับ เมื่อเราถอดออกแล้วนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น ต้องใช้ไขควงแฉกนะครับ ในการถอด ใช้นะครับ ขันออกเลยครับ ทั้งรูล่างรูบนนะครับ มันจะมีสองรูอยู่ข้างล่างด้วยจะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ ออกเลยครับ ไม่ได้ใช้ นี้ก็ปลดออกเลยครับ ลอย ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราไม่ใช้เพราะว่า กุญแจหาไม่เจอ กุญแจหายนะครับ เปลี่ยน แนะนำถ้ามีกุญแจแล้วควรเก็บไว้ดีๆนะครับ เมื่อต้องมาเปลี่ยนอย่างนี้ นี่ที่เปลี่ยนเพราะว่ากุญแจหายนะครับ ตัวนี้ เราจะเปลี่ยนไหม หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่ นี่เป็นกุญแจตัวใหม่ เราก็ทดสอบนะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ที่ที่ที่ซื้อมาใหม่ แล้วล็อกกดดู โอเค แล้วก็ไขดู โอเคครับ ใช้ได้ ตัวนี้ผ่านนะครับ เมื่อเขาใส่มาอย่างนี้นะครับ เราก็ ไม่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 ยากอะไรครับ นี่นะครับ เพราะว่าเวลาเวลาจะถอดนี่นะ อันนี้เป็นกุญแจใหม่ที่เขาให้มาครับ แล้วก็มาแกะตรงนี้ครับง่ายๆ ดันออก ก็ดึงออกนะครับ ครับได้แล้วครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้ว ได้แล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ออก มันล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ เอาดูนี่ หน้าในให้สังเกตหน้านะครับหน้า หน้าเขาจะประกบอยู่ด้านในนะครับ นี่นะ นะครับ แล้วเวลาเราใส่ เราก็ใส่จาก ข้างนอก เข้ามานะครับ อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ดันเข้าไปหน่อยหนึ่ง เราใส่ เราก็ใส่จาก ข้างนอกเข้าข้างใน ครับ แล้วเวลาใส่นี่ ตัวนี้ต้องอยู่ด้านด้านเดียวกับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้เข้าไปเพื่อให้มันมี เดือยเข้ามาเดือยตรงนี้นะครับ ใส่เข้าเลยครับ เราก็ดันหน่อยฮะ ได้แล้วครับ นะเสร็จแล้ว นี่คือเข้าล็อกแล้วนะครับ เข้าล็อกแล้ว เราก็ เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างใน ให้มันตรงร่องนี้นะครับตรงร่อง มันจะมีร่อง ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้รูสกรูนะครับ ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ นี่ก็เป็นรูสกรู ครับสกรูที่เขาให้มา ก็อยู่นี่แหละครับ เพราะอันนี้เราไม่ต้องใช้เพราะว่า มันเป็นของเก่า ที่ไม่ต้องใช้เราก็เอาเฉพาะ ตะปูเกลียวตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ สองตัว แค่นี้แหละครับ สองตัวนี้นะ ใช้ไขควงแฉกขัน ก็เลย เหมือนตอนที่ถอดตอนแรกนะครับ ขันลักษณะเดียวกัน ขันพอตึงๆนะครับ พอตึงๆ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ตึงๆนะครับ ลูกบิดไม่ให้ดิ้น โอเคละ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยครับ ตัวนี้สังเกตขอบมันนะครับ ขอบ ขอบต้องอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีขอบอยู่ ให้สังเกตขอบนะ เพราะมันจะลงล็อก ก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในลักษณะ ให้รูตัวนี้ นะครับ ให้รูตัวนี้ มาตรงกับรูตัวนี้ นะครับ มันจะมีรูอยู่ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันจะลงล็อก เสร็จ นะ ไปใช้กุญแจขันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เปลี่ยนลูกบิดเองง่ายๆครับ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เพื่อความอุ่นใจครับ ล็อกกุญแจ มีกุญแจแล้วก็ล็อกอุ่นใจครับ โอเค และกุญแจก็เก็บไว้ดีๆนะครับ และไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนไปอีกนะครับนี่ฮะ แม่บ้านเปลี่ยนเองได้ง่ายๆ เพียงดูคลิปนี้ ใช้ไขควง แค่นี้นะครับ ไขควงรถมอเตอร์ไซค์ แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พรพันธ์ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ